สวัสดีครับ ผมแสงอาทิตย์ เพชรเรืองศรีนะครับ หลังจากที่ห่างหายไปนานนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงวิดีโอเท่าไหร่นะครับ รอพระออกนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว เป็นเลสสยบไพรีนะครับนี่ แกะซีลแล้วผมแกะซีลแล้ว เพิ่งได้มาวันนี้นะครับเลสน่าจะออกประมาณ 2-3 วันนะครับ น่าจะออกได้อยู่ประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับ ขนาด 3 บาทนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะครับว่าเราจะได้เนื้ออะไรนะครับผมเดี๋ยวลุ้นไปพร้อมกันเลยนะครับ จะลุ้นทำไมเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยแล้วกันไม่ต้องลุ้นละ ว่ามันจะสวยขนาดไหนเนาะ เปิดออกมาแล้ว นี่ เห็นไหมครับ ลง พื้นฟ้านะครับขอบแดงนะครับ หน้ากากทองขาวนะครับ เป็นเนื้อกระไหล นะครับเนื้อกระไหลทองนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ จริงๆนะครับผมชอบเป็น เนื้อทองเหลืองมากกว่า นะครับ ถ้าเป็นพวกชุบพวกอะไรมันจะลอกนะครับมันจะลอก เดี๋ยวมาดูหน้าหลวงพ่อชัดๆนะครับสวยนะครับสวยขนาด3 บาทนี่สวยสวยสวยงามนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สวยเลยครับเนี่ย สวยงามครับ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ เสียไอ้ที่มันลอกนี่แหละ <laughs> พูดตรงๆเลยครับมันลอกนะครับเป็นพวกชุบพวกอะไรพวกชุบนี้ลอกทุก อันเลยครับพวกชุบทอง ไม่ดีเลยทำไม่ดีเลย นะครับแต่ อันนี้ไม่ใช่ชุบนะครับอันนี้ จะมี ต่อโค้ดตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นโค้ดหัวเสือนะครับตรงนี้เห็นไหมครับ เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นโค้ดหัวเสือ เห็นไหมครับ จริงๆก็จะแกะให้ดูนะครับแต่ ใส่ จะได้ของ <laughs> ไม่อยากจะแกะนะครับเนี่ย ดูด้านหลังครับเนี่ยเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะกล้องไม่โฟกัส ข้างหลังจะเป็นเสือนะครับเป็นรูปเสือนะครับ สวยนะครับ รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่สวยสวยสวยงามเลยนะครับ แต่หน้ากากถ้าเป็นลงยาแบบนี้จะไม่ลอกนะครับ ลงยาแบบนี้ไม่ลอก อันนี้เป็นหน้ากากทองขาวนะครับ ไม่ลอกไม่ลอกนะครับ แต่สายนะครับ สายนี่จะลอกนะครับ นะผมพูดตรงๆเลย เพราะของผมนี่ลอกไป2เส้นแล้ว เลสหลวงพ่อบุญมาก็ลอกนะครับ ลอกเหมือนกันนะครับ ลอกตรงจมูก ถ้าเป็นพวกชุบนะครับ พวกชุบนี่จะลอกหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ FC เห็นไหมครับนี่ สวยๆนะครับ รอพระนะครับ แต่พระยังไม่ออกนะครับ ก็ไม่ค่อยได้ลงนะครับ ก็เลยพระออกวันนี้ได้ของวันนี้ก็เลยมาลงให้ดูนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวจะมีเลทมาลงให้อีกนะครับ นี่เห็นไหมครับ สวยๆครับ ก็ขอจบวิดีโอนะครับ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ